ร้อยต่อร้อยสิบเอามาปน
อืม
โอ้ย
ไม่ปวดคิดแต่ก็ต้อง
มาโพดแท้มาโพดแท้
แต่ตัวไปหาน่ะคือบ่เห็นจักเทื่อ
อืม บ่เห็นแล้วบ่มีเนาะทางเฮาไปหาน้ำเพิ่นติล่ะ
ตั้งประคองบอกไม่ทางใด
เออ ไปหาน้ำเพิ่นพุ่น
ไปหาก็บ่เห็น
ใต้เอาห้องเป็นบนบนยามมื้อแลงตัวแม่
อืม
เอาเอาให้ใจให้
จะนำเห็นพุ่นล่ะใครจะนำเห็นกันพุ่นล่ะเอ้า
ตัวมันเหย่าบ่มีบ่แม่
ละนั่นพุ่นได้นี่ตัวละบาท
นี่ต้นระบาดได้นี่
เออเฮาก็โอ้ก็พอซื้ออยู่นี่เนาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเลือก
เอาเขามันเหนียวสิบ่รู้บ่
กะลุบกะลุบอยู่กะจังว่าได้กำไรตัวห
เอาก็ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ
แต่ได้กำไรน้อยมันได้
นึงได้ตัวหนึงเสีย
อา
กำไรน้อยเพราะว่าเท่าไรเสียเด้
อืม
ค่ะ
ร้อยหนึ่งกับสินี่ได้เนี่ย
อืม
อืม
นี
นี่มันกั่ดกัน
เออ
ที่เรานี่ ที่เราหารอยตัวด้วยนี่
เออ
เออ
มันตาย
ก็เสียแน่เนาะ
เออ
ค่ะ
น้ำมันให้เบิดเลย คือขามันหล่อนนี่
ขามันหล่อน
เอาออกบ่ได้เกรด
โอ้ย 60 บาทก็พอซื้ออยู่เด้ค่ะ
คัดออก บ่ได้น้ำใส่ค่ะตัวใดมันเหย่ามันเน่เน่
เออ มันเนี่ย เขาถามเขาถามว่าส่งบ่นะ
เนี่ยไปใส่ได้ไปใส่เอาแม่เอาแม่นี่อือ
เขาถามว่าส่งบ่จะส่งบ่
ตรง
ส่ง
บ่
เออแล้วนับไปนับมาจักหน่อยมันก็ได้
ใส่กี่ส่ง
เออ
แบบใส่กี่บ่
นี่ตัวมันยาวนี่จักหน่อยก็ได้ 50 60ตัวได้นี่
ใส่ใส่ขี้ให้นี่เอาส่ง ส่งไปเนาะถ้ามันเป็นจังไดคืออันนั้นเลยได้เลยเฮาก็มีเบอร์มีอันนั้นเฮาไว้นะ
แม่น ถ้าอยากได้แบบแบบ
แบบใส่
ถ้าเขาส่งไกลเขาต้องใส่
นี่จ้านี่งามแล้ว
ครับสดๆแบบนี้ไปมันก็
อืม
ที่รอ
เสี่ยง
เออ
งาม
ตาย
แบบว่าก็สิเที่ยวหน้า
แม่นแม่น
จะไข่แน่
สิติดเบอร์แล้วก็ใส่เขาเจ้าโทรโทรตรงโลดนะ
งาม
ค่ะแมน
โอ้ยตัวแม่มางามแท้เอาไปปล่อยเบิ่งเด้ตัว
ตัวนี้ตัวแม่มันล่ะค่ะ
เอ้ยเอาไป
อ้าว
สมบูรณ์
ปล่อยแน่สิไปปล่อยแน่เด้อบอกแน่ว่าปล่อยหม่องใด
ก็ครอบจั่งซั้นล่ะหน้าโตอยู่ไกลบาดเทื่อนี่หมู่สิเอาเบิด
เอาไปปล่อยแน่
อืม
ตัวมัน
อืม
นี่ตัวผู้กับมันคือกันค่ะ ตัวใหญ่
แม่น
ตัวผู้กับตัวใหญ่ตัวมัน
อันตัวมันยาวเพิ่นจักหน่อยมันก็อันนั้นล่ะ
อ่า
ค่ะ
โปม
นับให้ใหม่ๆค่ะ
เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
เบิร์ดแล้วบ่ยังคงเรื่องบ่ฮะ
กำลังเทค่ะ
หมอถามมึงว่ายังอยู่บ่
กำลังเทกำลังเท
ทานไปด้วยจ้า นี่มีแต่ตัวงามๆค่ะที่รอ
โอ้ยกำลัง
ตัวใหญ่ๆน้ำให้ใหม่ ๆ ค่ะ
แล้วแบบเอาให้แน่ค่ะลอย
ร้อยหนึ่ง
อ่านับด้วยจะอะไร
ใหม่ๆคือละว่า
เอาตัวใหญ่ๆเด้อ
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
ได้ตัวใหญ่ๆ
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเอา
พุดค่ะ
ขุดเอาบ่
พุดเอาจ้ะ
มันคือบ่ดับ
บ้านเขาเจ้ามันหลาย
ยังมีหลาย
อัน
ยังมีหลายเนาะ
ช่วงมันไข่ช่วงมันไข่บางเขาเจ้าจังสิบ่ค่อยอยู่
ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิไปไต่เอาเด้นั่น
เขาเจ้าก็สิบ่ไปหาเนาะ
มันจะเด็ก บ้านเขาเจ้านะเขาค่าเกี่ยวเขา
โอ้
เอาเกี่ยวล่ะซั่นบ่
ช่วงที่รอใครนะ
ช่วงที่รอใครเขาค่าเกี่ยวเขาค่า
เอาเกี่ยวล่ะติ
เฮ็ดสวน
เล็กน้อยค่ะ
เกี่ยวขอดอนี่สิบ่ค่อยมีที่รอหลาย
สองไข่